ไฟต์นี้ขอกู้ชื่อ แสงมณี comeback ONE ดวลเดือด จางเฉินหลง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ สวัสดี เอฟ ซี แฟนหมัดมวยทุกท่านครับ อยู่กับผมเช่นเคยบอลวีรศักดิ์วีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai ครับ นี่คือช่องของคนที่รักมวยชอบมวย พูดคุยถึงเรื่องราวของแสงมณีครับ แสงมณี พี เค แสนชัยในปัจจุบัน นักชกหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ ก็เป็นมวยซ้ายจากเมืองขอนแก่นครับ ก็ล่าสุดก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ก่อนหน้านี้นะ ตอนนั้นอยู่กับป๋าสมาน แล้วก็เจ้าตัวเองก็กลับไปซ้อมที่ สารคามนะครับ อยู่กับทางทีมงานดาบรันสารคาม ไปดูฟอร์มหลังของแสงมณีหน่อยนะครับ แสงมณีเองไฟล่าสุดเนี่ยแพ้ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับ ไฟนั้นก็ต่อน้ำหนักให้ยอดเหล็กเพชรสองปอนด์ครับในศึกพิทักษ์ธรรม ย้อนกลับไปอีกเขาชนะน็อกยกสี่เพชรมณีพอหลักบุญครับ แล้วก็มีเสมอกับทางลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะในศึกพิทักษ์ธรรมบวกสอสมหมายครับสามฟอร์มหลังตอนนี้นะครับเสมอหนึ่งชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมาแล้วครับสำหรับรายการ ONE Championship ครับนักชกไทยเจ้าของฉายาทารกเงินล้าน แสงมณีครับหลังจากที่ห่างหายจากเวที ONE โดยทิ้งผลงานครั้งล่าสุดด้วยการเผชิญหน้ากับยอดมวยอย่างสายอุกกาบาตกุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับเมื่อเดือนสิงหาคมปี หกสาม โดยครั้งนั้นแสงมณีเป็นฝ่ายถูกน็อกช็อกนะครับต้องบอกว่าหักปากกาเซียนทุกสำนักเลยไฟนั้น หลังจากนั้นนะครับเจ้าตัวก็กลับไปปั้นฟอร์มใหม่ครับจากนั้นย้ายมาใช้สีเสื้อ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ฝึกวิชา up level ครับกับบรรดานักมวยแถวหน้าของ ONE อย่างพระจันทร์ฉายและก็ตะวันฉายเมืองไทยอย่างเงี้ยนะครับที่อยู่ในค่าย พี เค แสงมณีเองก็เพิ่งจบปริญญาโทมาหมาดด้วยนะครับพร้อมคืนสังเวียน ONE ครับด้วยความมั่นใจเต็มร้อย ไฟประเดิมสีเสื้อใหม่ของแสงมณีในศึก ONE นะครับจะประชันหน้ากับนักมวยฝีมือดีจากแดนมังกรครับจางเฉินหลง ซึ่งรายนี้นะครับผ่านมือมวยเก่งมาหลายคนทั้งในกติกามวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่ง โดยล่าสุดนะครับจางเนี่ยแพ้คะแนนเพชรธนงเพชรโฟกัสในกติกาคิกบ็อกซิ่งเมื่อเดือนกันยายนปี หกสี่ และตอนนี้นะครับทั้งแสงมณีและก็จางนะครับอยู่ในสถานะที่ต้องการกลับมาสร้างชื่อและก็เรียกศรัทธาคืนอีกครั้ง ถือว่ามวยคู่นี้นะครับชิงกันเกิดในเวที ONE ครับแสงมณีกับจางนะครับจะถูกประกบคู่ให้เจอกันในศึก ONE หนึ่งหกหนึ่งครับซึ่งจะถ่ายทอดสดในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยศึกนี้นะครับมีเพื่อนร่วมค่ายอย่างตะวันฉายนะครับขึ้นชิงแชมป์นะครับกับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่อีกด้วยแฟนๆนะครับก็ติดตามรอดูได้เลยครับศึก ONE หนึ่งหกหนึ่ง ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ผ่านทางช่อง YouTube ONE Championship ครับถึงคู่ต่อสู้ของแสงมณีกันก่อนนะครับจางเฉินหลงนะครับถ้าพูดถึงสถิติในการชกคิกบ็อกซิ่งนะครับเอาเฉพาะคิกบ็อกซิ่งนะเขาเนี่ยชกมาแล้วราวๆหกสิบห้า ครั้งครับชนะ ห้าสิบ นะครับก็เป็นการชนะน็อก สิบสาม ครั้งแพ้ สิบสอง เท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ โอ้โหเป็นมวยที่แข็งแกร่งนะมีความแข็งแรงดูรูปร่างนะก็ไม่ขี้เหร่นะครับแต่ว่าถ้าโดนหนักๆบางทีก็มีเป๋ไปเหมือนกันนะครับพูดถึงเรื่องอายุก็ ยี่สิบสาม ปีนะครับก็อาจจะน้อยกว่าแสงมณีแหละ การผ่านมวยนะครับไว้หลังๆใน ONE Championship นะครับเขาแพ้ให้กับฮิโรกิอากิโมโตะครับถ้าย้อนฟอร์มที่ชนะก็ปี สองพันสิบเก้า ครับเขาชนะพวกไทเลอร์เนี่ยนะครับในศึก ONE Championship ครับหากย้อนไปเมื่อเขาต่อยกับนักมวยไทยนะครับก็มีชนะคะแนนสิงห์มณีแก้วสำริดครับในศึกเออเหมยครับที่เมืองกุยโจวประเทศจีน สมัยก่อนนะครับที่เขามาชกเมืองไทยตอนอายุสัก สิบเจ็ด สิบแปด นะก็ถือว่าได้วาดลวดลายไว้พอสมควรในรายการ maxmuaythai ครับก็เคยชนะนักมวยไทยอยู่ สองสาม คนนะครับแต่ว่าหากพูดถึงมวยไทยดังๆที่เขาเจอเนี่ยก็มีสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้านะเขาเจอมาแล้วนะครับสไตล์การชกก็เตะต่อยครับมีอาวุธเหมือนคล้ายๆคิก boxing ผสมมวยไทยนะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าตัวเองก็เป็นฝึกมวยไทยมาเนาะส่วนแสงมณีเองครับนี่คือข้อได้เปรียบของแสงมณีที่ผมจะพูดถึงก่อนเลยคือแสงมณีได้ขยับเนื้อขยับตัวครับก็มีแพ้ยอดเหล็กเพชรนะครับมีชนะเพชรมณีนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นการดีนะครับที่เขาได้ขยับเนื้อขยับตัวแล้วแล้วก็คงจะเก็บประสบการณ์นะครับสร้างกระดูกสร้างร่างกายขึ้นมาอีกให้มันแข็งแรงกว่าเดิมนะเพราะว่าก็เข้าใจแหละว่าแสงมณีอาจจะมีกรอบบ้างเพราะว่าเขาชกมวยเขากำศึกมาตั้งแต่เด็กๆนะครับไฟนี้ก็ยังมองว่าสูสีอยู่นะครับก็อาจจะเดาทางลำบากอยู่แต่หากครบยกนะครับแสงมณีไม่พลาดท่าเนี่ยผมว่าเชิงมวยเราเราเหนือกว่าเยอะเลยอะเหนือกว่าเยอะเลยยังไงก็ต้องแสงมณีครับแต่ว่าหากโดนลูกหนักๆไปนะครับก็อาจจะมีน็อกนะครับแสงมณีถ้าแพ้ผมว่าไม่แพ้ไม่แพ้คะแนนนะครับไม่แพ้คะแนนน่าจะเอาตัวรอดได้แต่ว่าถ้าโดนหนักๆแล้วไม่กล้าเข้าเหมือนไฟของพระจันทร์ฉายนี่ก็ลำบากหน่อยแต่อย่างไรก็ดีครับยังเชื่อว่าแสงมณีจะผ่านไปได้แล้วก็หวนกลับมาสู่เส้นทาง ONE Championship อีกครั้งโดยการหมุนออกขวาเตะขวาหมุนออกซ้ายเตะซ้ายอย่างเงี้ยนะครับส่วน เอฟ ซี นะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงเกี่ยวกับนักชกคนนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้หรือว่าคิดว่าใครจะชนะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่เอาไว้พูดคุยในเรื่องของความคิดเห็นครับแสงมณีกับจางเฉินหลงเร็วๆนี้ใน ONE Championship ครับ